สายด้วย โอเค พักผ่อนกันบ้างฮะช่างตัดผมครับทำงานกันมา สิบยี่สิบปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
มันก็แค่นั้นเนาะอืม
เรื่อยๆเรื่อยๆก็แค่นั้น
ไม่รวยไม่จน
ก็ต้องมาหาบรรยากาศกันบ้าง
เออมาผ่อนคลายมา
ไม่ได้รวยไม่ได้จนแต่ก็มี
หาอะไรทำกันสนุกสนานนะฮะ
มีกิน
เออ มีกินตลอดแล้วเราอะ
ใช่ มีกินกันตลอด
ไม่ไม่
ถ้าไม่มีก็ไม่กินแน่
แฮะ
ไม่ใช่
โอเคนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้อะไรบ้างมันเป็นลำอะไรบ้าง
อ๋อผมก็ง่ายๆขนมปัง
สูตรของมันนะคือ ขนมปัง
ลำ
ลำ
แล้วก็
อืม
อ่าเคล็ดลับนิดหน่อย
เออเออไม่บอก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 เอา
อะไรที่นี่ไม่มีอะไรมา ไม่รู้ว่าไม่บอกไม่บอกนี่คือที่ไม่บอกคือปลาไม่รู้ว่าปลามันจะกินหรือเปล่านะ
เอาไปหากินนี่ เออ
ผมไม่บอก
เออ
ใช่ยี่ห้อมาเสีย
เออยี่ห้อก็เสียเนาะ
ครับ
อืมอ่ะ
แต่ก็ได้ตัวแล้วล่ะก็โอเคแล้วอร่อยรสชาติ
อ่ะแล้วยี่ห้อช่างบอลก็แล้วกันงั้นนะเสียไม่เสียก็ยี่ห้อช่างบอลนี่แหละ
ใช่
โอเคเอาเหมือนกันครับเหมือนเดิมนะครับฝัง
แต่แต่สูตรนี้ก็
อืม
เหมือนเดิม
มีน้ำมีน้ำปลาร้าไหม
น้ำมะระนิดๆใช่
น้ำปลาร้าลุงพล
เส้นเส้นนิดนึง
เออเออ
เส้นจะให้กรอบหน่อยก็เอาไปแช่เย็นก่อนค่อยตำอ่ะไม่ใช่
โอ้ยแท้ๆเลย
ส้มตำแล้ว
นู่นนู่นนู่นอันทางนู้นมีรถมีรถคุณแต่นมาแล้วครับผม รถคุณแต่นรถคุณแต่น
ไป
สาย fishing เหมือนกันเอาไปไปไปเดี๋ยวช่างบอลจะเหวี่ยงอีก อีกฮะนี่คือ สาย fishing ฮะเขาก็จะมากันนี่ครับ เจ้าหนึ่งก็อย่างน้อยก็เบ็ดเป็นสิบครับเป็นสิบยี่สิบตัวนะฮะ โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่จนๆกันนะครับผม คันหนึ่งเป็นพันๆหมื่นๆนะฮะ เออรวมๆแล้วเป็นแสนนะครับผมไป ช่างบอล ฟับ ไปแล้วครับผมนู่นเลยครับ ต๋อมฮะระยะเดิมครับผม
ดีเราช่วยดี
ระยะเดิมระยะเดิม สวัสดีครับ นี่คุณลุงคุณลุงมาเที่ยวเลย เออเนี่ยพี่ถามคนนี้แหละ ที่ถามทางมาผู้หญิงอะ อ่าอันนี้ช่างบอลย้าย ย้ายหมาย
เพราะว่า
ขยับมานิดนึง
เอ่อคือ ลมมันแรงมันพัดพามันจะไปมันจะยุ่งต้องห่างๆกันนะ
อืม นี่ครับดูโลโก้นะนักล่าทุ่งทะเลหลวงนะครับนี่
นักล่าแต่ไม่ล่าแล้ว
ล่าแต่ปลานะครับสาวๆไม่ล่าใช่ไหม อืม โอเคครับก็สำหรับวันนี้ฮะวันพุธนะฮะวันพุธของช่างตัดผมนะครับวันว่างๆนะฮะก็มาอย่างนี้ครับมาเปลี่ยนบรรยากาศครับหลังจากทำงานกันมาเหน็ดเหนื่อยนะฮะทั้งสัปดาห์นะครับจะมีวันว่างๆหนึ่งวันนะครับก็ อันนี้ช่างบอลกับช่างไพก็มานอนแรมกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับคืนวันศุกร์ ปิดร้านหนีลูกค้ากันมาเลยครับแล้วก็มานอนแรมกัน
บอกว่าหนีลูกค้าเลย
เอ่อหนีลูกค้าเลยครับลูกค้าหาไม่เจอ
ลูกค้าขอพักผ่อนก่อนจ้า
อ่า
ไม่ก่อน
ถ้าอยากตัดลูกค้าก็ตามมาครับทะเลแก้วครับผม
ตามมาได้ครับ
ตามมาได้นะฮะอ่า
แล้วไม่เหมือนใครครับ
นี่
ที่นี่เดียวไม่เหมือน
เป็นบรรยากาศนี่ตั้งแคมป์วางโป๊ะเรียบร้อย โอเคครับนี่ครับประมาณนี้ครับวิถีชาวบาร์เบอร์เราครับวันว่างๆครับมาตกปลาหาปลากันก็ มาเสพบรรยากาศนะครับดูดูจากลักษณะแล้วคงไม่ได้ตั้งใจจะมา อะไรกันจริงจังครับแต่น่าจะเป็นการพักผ่อนกันมากกว่านะฮะเหล่าบรรดาช่างตัดผมเรา วันว่างๆครับสายแคมปิ้งก็มาได้นะครับมาตั้งเต็นท์กลางกันได้ เขาก็ไม่ได้มีกำหนดอะไรเนาะที่นี่เนาะ
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีกำหนดนะครับสามารถมาหากินกันได้แต่ อาจจะมีกำหนดเรื่องการหาปลานะครับ อาจจะอะไรนะอุปกรณ์อย่างอื่นอาจจะไม่ไม่อนุญาตเนาะ เป็นตกเบ็ดตกอะไรน่าจะได้อยู่นะครับผม ประมาณนี้ครับผมกับทะเลแก้วสุโขทัยนะฮะเป็นการมาเยือนครั้งแรกนะครับบรรยากาศก็ให้เห็นตามนี้ครับชิวๆใครมีรถก็เอารถมาครับ ใครมีร่มก็พกมาด้วยนะครับเพราะว่าแดดร้อนมากครับมีร่มไม้แอบๆอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ไปแอบไปย่องกันได้นะฮะมีท่อให้อยู่ครับนั่นมีท่อนะครับไปนอนในท่อก็ได้นะฮะ <laughs> เมื่อคืนช่างบอลไม่รู้นอนตรงไหนนะครับ ได้ข่าวว่ายุงที่นี่น่ารักมากนะครับรักช่างบอลจังเลยครับ
ไม่ยอมไปไหนเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไผ่เดี๋ยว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 มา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 ให้ให้ดูอีกสักยกมาปิดคลิปคลิปนี้นะฮะกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูตอนตีรอกเบส
อ๋ออ้าวอ้าว
อ๋อ
คืออะไรครับ
รอกเบสนี้จะตียากกว่ารอก
อ๋อ
spinning อันนี้
อ๋อมันเป็นลักษณะของของคันเบ็ด
ครับ
กับกระลอกนะฮะ
อ่า
อ่าโอเคไปแฟบ ไปแล้ว โน่นลงตรงนู้นเลยครับ โอเคเดี๋ยวช่างไพบอกว่าจะมีการ ตีเบ็ดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
อืม
เดี๋ยวมาดูว่ามันต่างกันยังไงอ่ะผมเห็นความต่างแล้วต่างด้วยลอกนะครับ อ่ะให้ดูลอกตัวนี้นี่นี่นี่
ใช่
ลอกตัวนี้จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ
ครับผมอืม
อ่าถ้าเปรียบเทียบแล้วมันมันคืออะไรยังไงมันต่างดีกันกันยังไง
<coughs> ก็ต่างดีกว่ากันยังไง
อ่ะอ่ะ อ่าเอาไหนอันนี้ก่อน
เอ่อตีง่าย
อันนี้ตีง่าย
ตีง่าย
อ่า
อ่าตีง่าย ก็แต่ตัวนี้พวกนี้จะดีดตัวเอ่อจะตีได้ไกลกว่า
อ่า อ้าวมีอย่างนั้นด้วย
อ่าตีได้ไกลกว่า
เพราะว่า
เพราะว่า
เหตุผลมันคือ
สปูลมันจะค่อนข้างจะออกได้
อ๋อแนวใช่ไหมแนวการออกใช่ไหมอันนี้มันเหมือนของขวางออก
น่าใช่ ใช่ ของขวางออกอืม
อ่าอันนี้ออกตามตามแนวมาเลย
อ่า ตามแนวมาเลยอ่า
อ๋อมันก็สามารถอาจจะเหวี่ยงได้ได้ไกลกว่า
ใช่
ลอกไปดีกว่า
ใช่ใช่
โอเคนะครับ สนนราคาเฉพาะตัวลอกนี่เท่าไหร่ครับอย่างชุดอย่างนี้
อ๋อตัวนี้ไม่แพงครับตัวนี้ไม่แพง
อืม อืมไม่แพงหลักหมื่น
ครับแต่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 พวกนี้จะแพงกว่าหน่อย
อันนี้แพงกว่าหน่อยนึง
อ่าเพราะเออแล้วก็ตัวนู้นก็จะแพงกว่านิดนึง
อ่า นี่แพงกว่านิดนึง
เออแพงเพราะว่า เป็นยี่ห้อที่ตลาดเขาเล่นกันอะไรกัน
อ๋อมันอยู่ที่ยี่ห้อด้วยใช่ไหมคุณภาพใช่ไหม
ใช่เป็นอบูกาเซีย
เออนั่นนั่น
อบูกาเซีย
ผมรู้จักแต่วอนกับ <laughs> วากิ
<laughs>
<laughs> ตัวเบ็ดไม่รู้จักโอเคนะครับสำหรับชาวสาย
เออ
fishing ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับอันนี้ผมไม่มีความรู้นะฮะอันนี้ก็ประมาณนี้ครับมีมีสองรูปแบบนี้ใช่ไหมโดยประมาณ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
นี่ลอกไปสองรูปแบบอันนี้ตีได้ไกลกว่านะฮะอันนู้น
อ่าตีได้ไกลกว่า
อันนู้นตีง่ายกว่าอะไรไม่รู้
ตีง่ายกว่า
ประมาณนั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ติดตามคลิปต่อไปนะวันนี้เราจะมีประมาณสัก สี่ห้า คลิปนะครับสำหรับ วันว่างๆของช่างตัดผมนะฮะวันพุธสุดหล่อนะครับผม
พูดสุดแล้ว
วันพุธสุดหล่อนะเดี๋ยวแต่ของผมนี่เดี๋ยวไม่ว่างนะครับรอบบ่ายต้องกลับไปตัดผมนะนัดลูกค้าไว้แล้ว โอเคเดี๋ยวแต่เย็นนี้ก็ปิดไว้เหมือนกัน เลยที่ครอบครัวนัดไปกินหมูจุ่มกันอีกแล้ว ปิดไว้ ได้ข่าวว่าถูกหวย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมชมคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช่างไพจะทำให้ดูครับว่าการตีรอกอ่าเขาเรียกชื่ออะไรนะ
ถูกเลยนะ เบส bait casting
bait casting นะฮะโอเคมาตีรอกแบบนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอช่างไพสาวแล้วก็มาเกี่ยวเหยื่อก่อน
อ่า bait casting
โอเคครับผมกับ ทะเลแก้วสุโขทัยนะครับ วันว่างๆใครว่างก็มาครับผม สาย fishing นะฮะ ช่างตัดผมสายตกปลานะครับผม ถ้าสาวมาด้วยก็จะจับสาวตกนะฮะ โอเคครับพบคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ